ชื่ออะไรคะ ทรายค่ะ
ชื่อนิกกี้ค่ะ
เรียกผมว่าแฮกเทพเจ้าปีโป้ก็ได้ครับผม
ชอบกินปีโป้ไหมก็กินบ้าง
ผมจำได้หมดเลยม่วงแดงเขียวส้มขาวอันนี้คือรสหลักของปีโป้ที่มีมาก่อนคือ5รส
10 10
Shopee มีขายค่ะ
ปิดตาครับ ขอใส่แว่นด้วยนะครับคลิปลุก
เออมันเยอะนะ
แกะเองด้วยเหรอคะ ฮัลโหล
แต่ผมมีวิธีแกะปีโป้หลายแบบมากบางทีตรงนี้มันขาดเดี๋ยวขอสอนคุณน้องๆหนูๆหน่อย มันก็จะแตกพอดีครับมันต้องใช้ลิ้นและฟันได้อย่างถูกจังหวะครับผมไม่เก่งตรงนั้น
ไป เฮ้ย นี่ไม่น่ายาก ไม่น่ายากเดี๋ยวรู้ ส้มค่ะ
อันนี้มารสใหม่แคนตาลูป เอ้า
ไม่ใกล้เลย ไม่ใกล้แคนตาลูปเลย
แฮกเทพเจ้าปีโป้
แบบหนึ่งโหยากมากอ่ะ ไม่ได้เลยขอข้าม แป๊บนึงนะคะ ไม่ได้เลยดิฉันว่าเขาแบบไม่ได้ใส่รสชาติหรือเปล่า คุณมันเหมือนอันนี้ <laughs> นี่ไง เห็นไหมฉันบอกแล้วว่ามันเป็นรสเดียวกัน คุณแกงฉันเห็นไหม
ใช่ เฮ้ย อันนี้ยากแล้ว ไม่ยากแล้ว อันนี้มีความแบบละมุนตุ้น มันแบบว่า นัวนัวนั่นรสโยเกิร์ต
ถ้าแกงรอบสองนะรายการเลยเดี๋ยวลองดูเลยเดี๋ยวไม่มาแล้วนะอุ้ยนี่ชัดนี่ชัดเลยอุ้ยนี่ชัดชัดเลย อะไร ชัดพอโดนจมูกไปหนึ่งจมูกเหนียวแล้วนะรู้ยัง
บีบได้ปะ
อันนี้คืออันที่แกะไม่ได้อะ help help ไม่งั้นก็ไม่ได้กินนะวันนี้ขอบคุณค่ะ อุ้ย อันนี้รู้ ชามะนาว
อันนี้รสเก่าไม่ใช่รสเก่า รสเก่าครับองุ่นแฮกเทพเจ้าปีโป้อ่ะ ถูกอันเดียว ใช่ไหมคนเรามีหลายแบบนะครับเช็คเช่นเดียวกับปีโป้ก็มีหลายรสนะครับผมแฮกเทพเจ้าปีโป้
ค่ะก็ติดตามคอนเทนต์สนุกๆได้ที่ Shopee Foodie TH นะคะ
อีกบ้านหนึ่งไปกดไลค์ Shopee Live TH ด้วยนะ เจอกันค่ะ